มาติดตามข่าวเที่ยง NBT กันต่อนะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่มีการเปิดให้เยี่ยมบอสในคดี The Icon Group เฉพาะผู้ต้องหาหญิง 7 คนค่ะที่ถูกแยกไปควบคุมตัวที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะคะ เนื่องจากในฝั่งชายบอสพอนั้นเข้ามาทีหลังทำให้ต้องมีการกักโรคเพิ่มอีก 1 วันก็ยังไม่เปิดให้เข้านะคะ โดยมีรายงานข่าวนะคะว่าวันนี้ญาติของบอสมินก็จะเข้ามาเยี่ยมในวันนี้ด้วย แล้วก็จะมีญาติอีก 3 คนติดต่อเข้ามาเยี่ยมผู้ต้องขัง แต่ว่าก็ไม่บอกว่าเป็นใครค่ะโดยบรรยากาศที่บริเวณหน้าทัณฑสถานหญิงกลางนะคะก็มีการเปิดให้ญาติสามารถเข้าเยี่ยมผู้ต้องขังหญิงในคดี The Icon Group ได้เป็นวันแรก มีผู้สื่อข่าวค่ะมาติดตามทำข่าวกันเป็นจำนวนมากทีเดียว โดยนางกนกวรรณจิ๋วเชื้อพันธ์ค่ะผู้อำนวยการกองทัณฑวิทยา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการทัณฑสถานหญิงกลาง ในฐานะรองโฆษกกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่ากระบวนการหลังจากกักโรคครบ 5 วันเนี่ยจะมีการนำตัวผู้ต้องขังทั้งหมดย้ายไปอยู่ที่แดนระหว่างพิจารณาคดี สุขภาพของผู้ต้องขังหญิงในคดีนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง มีเพียงบางคนค่ะที่ต้องพบแพทย์ด้วยอาการเล็กน้อย อย่างเช่นตาแห้งหรือว่ามีไข้เล็กน้อยนะคะ ส่วนของบอสมิน นางกนกวรรณก็บอกว่าไม่มีการร้องขออะไรเป็นพิเศษ เรื่องความเครียดสามารถปรับตัวได้ดีขึ้น แต่ไม่ถึงกับปกติทั้งหมด เพราะการเข้ามาอยู่ตรงนี้ต้องใช้เวลาในการปรับตัว โดยระหว่างนี้ค่ะทนายความสามารถเข้าเยี่ยมได้ทุกวันและไม่จำกัดเวลา ส่วนทางญาตินั้นจะสามารถเข้าเยี่ยมได้วันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 15-20 นาที หรือจองเยี่ยมญาติออนไลน์ผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ได้เดือนละ 1 ครั้ง โดยวันนี้ค่ะก็มีญาติทั้งหมด ที่ติดต่อเข้ามาใช่ค่ะ
3คน
3 คนมาเยี่ยมผู้ต้องขังนะคะ ซึ่งตนเองก็ขอไม่แจ้งว่าเป็นใคร เพราะว่าจะกระทบกับสิทธิ์ของผู้ต้องขังค่ะ
ทนายสามารถเยี่ยมได้ทุกวันค่ะ โดยทางเราเนี่ยไม่จำกัดเวลา เช่นเข้ามาคุยแล้วยังต้องคุยต่อเราก็จะต่อเวลาให้ค่ะ เยี่ยมได้ทุกวันค่ะ
ก็คือเปิดสิทธิ์ให้มีการใช้เวลาต่อสู้คดี
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วอย่างวันนี้ค่ะทางญาติของตัวผู้ต้องหาฝั่งหญิงเองเนี่ยมีใครประสานเข้ามาเยี่ยมบ้างไหมคะ
เมื่อสักครู่เห็นมีทั้งหมด3คนนะคะ แต่ขออนุญาตไม่แจ้งว่าเป็นใครค่ะ
สำหรับการดูแลในระหว่างพิจารณาคดีค่ะนางกนกวรรณก็บอกนะคะว่าก็จะมีความแตกต่างกับการดูแลผู้ต้องขังเด็ดขาดนะคะทั้งเรื่องของกายภาพก็จะมีการแยกกันอยู่ไม่ปะปนกันอย่างผู้ต้องขังเด็ดขาดเนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นผู้ต้องหาที่ได้มีการพิจารณาคดีได้รับโทษจากศาลแล้วเนี่ยนะคะและผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีผู้หญิงไม่สามารถที่จะไว้ผมยาวได้เพียงแต่ให้มัดรวบเรียบร้อยหรือหากร้อนและอยากตัดผมก็สามารถตัดได้เช่นกันนอกจากนี้มีสิทธิ์ค่ะในการที่จะพบทนายความเพื่อเตรียมต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่ซึ่งในตลอด 5 วันที่ผ่านมาเป็น 5 วันที่ต้องมีการกักโรคนะคะอันนี้ก็ตามระเบียบอยู่แล้วยังไม่มีหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องติดต่อเข้ามาสอบปากคำผู้ต้องหาในคดีนี้ค่ะ
อย่างไรบ้างคะผอ
ค่ะแตกต่างแน่นอนค่ะเพราะนี้เป็นนโยบายของท่านรัฐมนตรีกับท่านอธิบดีด้วยนะคะซึ่งได้จริงๆดำเนินการจากเรือนจำทั่วประเทศเลยสำหรับที่นี่เนี่ยการปฏิบัติย่อมแตกต่างกันเช่นตั้งแต่แรกเลยเรื่องกายภาพแยกกันอยู่เพื่อไม่ให้ปะปนกัน
อืม
เรื่องการปฏิบัติเช่นทรงผมผู้หญิงไว้ผมยาวได้แต่มัดรวบให้เรียบร้อยแต่ถ้าร้อนก็ขอตัดได้นะคะเรื่องการแต่งกายไปศาลเราจะเห็นเป็นชุดสีลูกวัวใช่ไหมคะสำหรับที่นี่เนี่ยเราไม่ได้ใช้แล้วค่ะการพบทนายความก็พบได้ทุกวันการเยี่ยมญาติการฝึกวิชาชีพก็เท่าที่ถ้าอยากฝึกอนุญาตนะคะแต่ว่าส่วนใหญ่จะให้เวลาเขาได้มีเวลาในการต่อสู้คดีค่ะ
อืมค่ะทาง5 วันที่ผ่านมาค่ะมีเจ้าหน้าที่ทางรัฐทั้งตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ของสคบมีการเข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
ยังค่ะยังค่ะ
มีประสานเข้ามาบ้างไหมคะ
ตอนนี้ยังค่ะ
อืม
ส่วนผู้ต้องขังชายค่ะที่มีการประสานกับทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพก็บอกนะคะว่าคนที่ป่วยอย่างเช่นบอสวินเนี่ยก็ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะคะก็จะได้รับการตรวจรักษาจากแพทย์อย่างต่อเนื่อง ส่วนจะต้องย้ายไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์หรือไม่ณเวลานี้คือยังไม่สามารถตอบได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ค่ะในส่วนของบอสชายทั้งหมดค่ะเนื่องจากบอสพอลเข้ามาทีหลังค่ะทำให้มีการพูดคุยกับบอสทั้งหมดแล้วก็ยินดีที่จะกักโรคเพิ่มอีก1วันทำให้ตามกำหนดนะจะสามารถเข้าเยี่ยมได้คือวันพรุ่งนี้แต่ว่าพรุ่งนี้วันที่ 23 ตุลาเป็นวันหยุดราชการค่ะก็จะเยี่ยมไม่ได้ก็จะเริ่มเข้าเยี่ยมวันแรกได้ในวันที่
ค่ะ อืม
24 ตุลาคมเพราะฉะนั้นในส่วนของบอสชาย 11 คนเนี่ยก็จะอยู่ในที่กักโรคเนี่ยรวมทั้งหมดคือ 7 วันนะคะ
อืม
ว่าจะอยู่โรงพยาบาลหรืออะไรอย่างนี้หรือยัง
สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวก็จะได้รับการตรวจรักษาโดยแพทย์แล้วก็รักษาต่อเนื่องค่ะ
อืม ต้องจำเป็นต้องย้ายมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เลยไหมคะในตัวของหมอที่ บอสหมอ อ่า
บอสวิน
บอสวินนะคะที่มีเป็นมะเร็ง
ณเวลานี้ยังตอบไม่ได้นะคะว่าต้องย้ายหรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่เข้าไปตรวจรักษาแล้วก็มีความจำเป็นแค่ไหนค่ะ
แล้วการปฏิบัติเหมือนกันกับของผู้ต้องขังหญิงไหมคะกับผู้ต้องขังชายที่หลังจากนี้ก็ต้องแยกไปอีกห้องหนึ่งระหว่างพิจารณาคดี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นนโยบายสำคัญของกรมราชทัณฑ์เลยค่ะ
ปฏิบัติเหมือนกัน
ต้องปฏิบัติแตกต่างกันระหว่างผู้ต้องขังเด็ดขาดกับผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดี
อืม
ทางผอได้พูดคุยกับท่านปราโมทไหมคะว่าถ้าครบกักโรคของบอสชายต่างๆค่ะอาจจะให้ไปอยู่ในแดน1หรือแดน4อะค่ะท่านผอ
ค่ะ พูดคุยค่ะคือท่านก็บอกมาว่าทางเรือนจำพิเศษกรุงเทพเนี่ยก็จะมีแดนที่สำหรับผู้ต้องขังระหว่างพิจารณาคดีจะเป็นแดน2แดน4แดน8นะคะ